การค้าขายน้ำเมาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่พระศาสดาได้ตรัสห้ามไว้ในมัชมีองคแปดเป็นหนึ่งในมิจฉาอาชีวะอย่างหนึง่งนะซึ่งในความเป็นมิจฉาอาชีวะนั้นก็ชื่อว่าเราประพฤติมิจฉามากแล้วนะองบอกกสัสปาสัมมาปฏิปทามีอยู่มิจฉาปฏิปทามีอยู่นะ ดังนั้นสัตว์เหล่าใดเดินไปทางมิจฉานะก็จะเข้าสู่อบายทุกติวินิบา,นาลนรกนะดังนั้นถ้าเราเดินไปในทางสัมมามัตนะเราก็จะสามารถเข้าสู่สุติโลกสวรรค์หรือเป็นไปพร้อมเพื่อนิพานได้ดังนั้นก็อยู่ที่แต่ละคนนะที่จะเลือกเดินไปในทางถูกหรือเดินทางที่ผิดนะการหวังในการได้มาซึ่งภพกทรัพย์ปัจจัย แต่เป็นในทางของมิจฉาแล้วนะก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรพระองค์ได้บอกสอนได้